ใส่ซับในวิดีโอของเรายังไง ให้เร็ว และประหยัดเวลาเราไปอีกหลายนาทีเลยนะคะ ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ สวัสดีกันด้วยนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะกลับมาพบกับช่องเหนือ สอนตัดคลิป Channel พอดีเปลี่ยนชื่อใหม่เติม Channel เข้าไปนะคะก็วันนี้นะคะก็ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคนก็วันนี้นะคะเนี่ยก็จะมาสอนทุกคนนะคะใส่ตัวอักษรหรือว่าใส่ซับในวิดีโอของเราเนี่ยให้เร็วและประหยัดเวลาของเราไปอีกหลายนาทีเลยนะคะจาก ใส่ซับหรือว่าใส่ตัวอักษรในวิดีโอเนี่ยอยากให้มันเป็นยาวๆอยากให้เรา มีตัวอักษรขึ้นมาตอนเราพูดอย่างนี้นะคะแบบปกติเราจะตัดต่อแค่1 ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมและพอเรามาใส่ซับเนี่ยอาจจะตัดต่อไปสัก 2-3 ชั่วโมงเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องไป เปลี่ยนนู่นนี่นั่นที่มันแบบขาดเกินๆนะในวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาสอนทุกคนนะคะใส่ซับหรือว่าใส่ตัวอักษรในวิดีโอของเราให้เร็วและประหยัดเวลาของเราได้ไปอีกหลายนาทีเลยไปดูวิธีทำกันเลยค่ะนะคะตอนนี้ก็มาอยู่ในหน้าจอมือถือของเหนือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โอเคจากนั้นนะคะเรากดสร้างโปรเจกต์ใหม่โดยการกดไปที่บวกตรงนี้นะคะสร้างโปรเจกต์ใหม่เนาะจากนั้นเลือกขนาด 16:9 เหมือนเดิมเลยค่ะ จิ้มเข้าไป จากนั้นเรามาเลือกวิดีโอที่เราต้องการออกมานะคะอารมณ์มาเนาะอารมณ์มาประมาณนั้นนะคะ ก็นะคะ อย่างต่อไปนะคะถ้าเราจะใส่ซับเรามาดูกันก่อนว่าเหนือพูดว่าอะไรในการ พูดของวิดีโอของเหนือนะคะเรามาดูกันได้เลย ใส่ซับในวิดีโอของเรายังไง ให้เร็ว และ ใส่ซับในวิดีโอของเรายังไงนะคะให้เร็วแล้วก็มาพิมพ์ค่ะโดยการเลือก layer นะคะจากนั้นไปที่ตัวอักษรตรงนี้ ไปที่ตัวอักษรตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะพอเข้ามาแล้วเนี่ย เราเห็นรูปไมโครโฟนไหมคะ รูปไมโครโฟนอะเห็นปะ เดี๋ยว เห็นรูปไมโครโฟนไหมคะจิ้มเข้าไปที่รูปไมโครโฟนค่ะจากนั้นกดพูดเลยนะคะ พอพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็มาขยายตัวอักษรค่ะจากนั้นนะคะเราก็เลือก ฟอนต์นะคะเลือกฟอนต์ไว้เลยเนาะ สมมติว่าเดี๋ยวจะเอาเป็นฟอนต์นี้แล้วกัน เลือกไว้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเลือกขอบเลือกสีได้เนาะ แล้วแต่นะคะถ้าใครไม่เลือกขอบก็แล้วแต่ค่ะ จากนั้นนะคะเรามาดูตรงนี้ค่ะแล้วก็เปิดพื้นหลังค่ะ อยากได้พื้นหลังแบบโปร่งใสหรือว่าโปร่งแสงแล้วแต่เลยเหนือจะเอาแบบดำปี ประมาณนี้นะคะ โอเค และเรามาดูกันค่ะ ใส่ซับในวิดีโอของเรายังไง ให้เร็ว ลากยาวไปเลยลากยาวตรงนี้ให้ยาวไปเลยนะคะ ใส่ซับในวิดีโอของเรายังไง ให้เร็ว ใส่ซับในวิดีโอของเรายังไงให้เร็วแล้วก็ตัดแยกที่หัวอ่านค่ะแล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่เลยเราไม่ต้องเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสีใหม่เลยเรามาจิ้มที่ตรงนี้เลยค่ะ แป้นพิมพ์ แล้วเลือกแป้นพิมพ์เลย จากนั้นนะคะเรากดลบค่ะ กดลบปุ๊บแล้วก็ไปที่ รูปไมโครโฟนเหมือนเดิมเลยค่ะพอพิมพ์ด้วยรูปไมโครโฟนเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นกดติ๊กถูกค่ะแล้วก็มาดูกัน ใส่ซับในวิดีโอของเรายังไง ให้เร็ว และประหยัดเวลาเราไปอีกหลายนาทีเลยนะคะ แล้วก็ตัดแยกที่หัวอ่านแล้วก็ทำเป็นแบบเดิมซ้ำๆไปเรื่อยๆที่เราต้องการทำเลยค่ะแค่นี้เองนะคะเราก็จะมีซับไตเติลหรือว่าซับตัวอักษรขึ้นมาแบบเร็วๆและประหยัดเวลาของเราไปอีกหลายนาทีเลยค่ะกลับมาแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่สอนวิธีทำไปเนาะก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนก็อย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเหนือสอนตัดคลิปไว้ได้เลยนะคะทั้งใน YouTube Facebook และ TikTok ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ